เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 24 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ เอาได้ยังไงตามกฎเอเชียนะเปิดเหตุการณ์ที่จะทำทีมชาติไทยร่วงตกรอบทันทีโดยงานนี้ทางด้านของอย่าประมาทเลยก็ว่าได้นะทีมชาติไทยเมื่อทางทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขันศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ 2023 รอบท้ายที่ประเทศกาตาร์รายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียด้วยผลงานชนะไป1เสมอ1เก็บไปทั้งหมด4แต้มจากการเอาชนะคีร์กิสถานไป 2-0 และเสมอโอมาน 0-0 มีผลต่างประตูได้เสียบวก2ซึ่งผลงานดังกล่าวส่งผลให้ทัพช้างศึกจ่อที่จะเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายซึ่งต้องไปตัดสินนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มซึ่งจะพบกับทางทีมชาติซาอุดิอาระเบียยอดทีมแกร่งตะวันออกกลางท็อปอันดับที่ 56 ของโลกในวันพรุ่งนี้ซึ่งตามทฤษฎีจะส่งผลให้ทีมชาติไทยร่วงตกรอบทันทีหากมีทีมอันดับที่ 3 และที่มี 4 แต้มจากทั้งหมด 4 กลุ่มและผลต่างประตูได้เสียมากกว่าไทยดังต่อไปนี้ กรุ๊ป B ซีเรียชนะอินเดียซีเรียมี 4 แต้มเท่ากับไทยกรุ๊ป C ปาเลสไตน์ชนะฮ่องกงปาเลสไตน์มี 4 แต้มเท่ากับไทยกรุ๊ป D ญี่ปุ่นเสมออินโดนีเซียญี่ปุ่นและอินโดมี 4 แต้มเท่ากับไทยหากมีผลแพ้หรือชนะไทยเข้าสู่รอบต่อไปทันทีกรุ๊ป E บาห์เรนชนะจอร์แดนบาห์เรนจะมี 6 แต้มจอร์แดนจะมี 4 แต้มเท่ากับประเทศไทยกรุ๊ป F โอมานชนะคีร์กิสถานโอมานจะมี 4 แต้มเท่ากับทางไทยและกรุ๊ป F นะฮะไทยแพ้ซาอุดิอาระเบียด้วยจำนวนประตูผลต่างเกิน 3 ประตูก็มีโอกาสร่วงตกรอบโดยปาฏิหาริย์เหมือนกันนะเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะอย่าเพิ่งสบายใจไปนะครับผมและก็อย่าได้ประมาททีมชาติไทยของเราคืนนี้ไม่ใช่สิคืนพรุ่งนี้ต้องสู้กันต่อไปและพวกเรา คนนักเตะคนที่ 12 ต้องไปเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาละนะด่วนได้เลยเปิดเงินรางวัล 2 นัดบนเวทีเอเชียทีมชาติไทยบอกได้เลยว่ารับทรัพย์มหาศาลโดยงานนี้ทางด้านของทางดังที่ผ่านไป 2 แมตช์ทัพช้างศึกทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มสุดแกร่งในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์รายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียปรากฏว่าทีมชาติไทยรับทรัพย์ AFC ไปแล้วกว่า 11 ล้านบาทรวมเงินอัดฉีดจากทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำด้วยและหากทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นมาสดาอิชิสามารถที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ถึงรอบ 4 ทีมทัพช้างศึกเตรียมจะรับทรัพย์สูงถึง ราว 50 ล้านบาท โดยทัพช้างศึกในยุคของอิชิอิลงสนาม 2 นัดบนเวทีเอเชีย ผลงานไร้พ่าย แถมยังไม่เสียประตูเลยแม้แต่ประตูเดียว ส่งผลให้ตอนนี้สถานการณ์ของทีมชาติไทยมีโอกาสที่จะเข้าสู่รอบน็อกเอาท์สูงมาก อยู่ที่ว่าพวกเขาจะจบอันดับที่เท่าไหร่ของแชมป์กลุ่มไหม หรือรองแชมป์กลุ่มไหม หรืออันดับ 3 ของกลุ่มไหม ตอนนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยรับเงินรางวัลไปแล้วกว่า 11 ล้านบาท นอกจากนี้มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยแจกเงินอัดฉีดไปแล้วกว่า 4 ล้านบาทด้วย ซึ่งจากการประกาศอัดฉีดแต้มละ 1 ล้านบาท โดยทัพช้างศึกลงสนาม 2 นัดเก็บได้ 4 แต้ม และหากนัดสุดท้ายทัพช้างศึกสามารถเก็บแต้มจากทางซาอุดิอาระเบียได้มาดามแป้งจะจารึกประกาศอัดฉีดเพิ่มเติมอีกครั้ง ที่สำคัญหากทัพช้างศึกทีมชาติไทยผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้ จะได้รับเงินรางวัลจากทาง AFC เพิ่มอีก 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณราว 35,627,500 ล้านบาทเลยทีเดียว ที่สำคัญแล้วหากทางทัพช้างศึกสามารถผ่านเข้าถึงรอบลึกมากเท่าไหร่ไทยก็จะยิ่งรับทรัพย์มากยิ่งขึ้นเท่านั้นนั่นเลยนะครับโอ้โหเป็นตามเกณฑ์นั้นจริงๆนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรถือว่าทุกคนนั้นต้องทำเต็มที่นะฮะเรื่องรับทรัพย์เป็นผลพลอยได้อยู่แล้วเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับฟีฟ่าและ AFC สอบถามความพร้อมของไทยจะจัดฟีฟ่าคองเกรส 2024 ได้ไหมซึ่งฟีฟ่าและก็ AFC นะสอบถามนายกสมาคมถึงความพร้อมของภาครัฐในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระดับโลกฟีฟ่าคองเกรส 2024 ในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้ตามที่ทางสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าได้คัดเลือกจากหลายประเทศที่ยื่นข้อเสนอความพร้อมและก็โหวตให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ 74 หรือฟีฟ่าคองเกรสโดยมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 17 พฤษภาคม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจกรุงเทพมหานครประเทศไทยล่าสุดนั้นทางด้านของฟีฟ่าเองก็มีความกังวลหากว่างานดังกล่าวอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐของประเทศไทยในการประสานงานเพื่อจะอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆทั้งนี้การประชุมฟีฟ่าคองเกรสจะเกิดขึ้นนั้นประเทศไทยได้ถูกนับเป็นชาติแรกในภูมิภาคอาเซียนที่ได้เป็นเจ้าภาพงานขนาดใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยหลังจากที่คณะทำงานได้นำเสนอวิสัยทัศน์ต่อทางฟีฟ่าจนได้รับการยอมรับและอนุมัติให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมฟีฟ่าคองเกรสครั้งนี้โดยล่าสุดมิสเตอร์มาติอัส กราสตอมเลขาธิการของฟีฟ่าส่งหนังสือเวียนเพื่อจะเรียนเชิญให้ชาติสมาชิกลงทะเบียนตอบรับเพื่อจะเข้าร่วมงานดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยคาดกันว่าในเบื้องต้นเนี่ยจะมีผู้เดินทางเข้ามาร่วมงานไม่น้อยกว่า 3,500 คนนำท่านโดยท่านประธานสมาพันธ์ฟุตบอลฟีฟ่าหรือว่าท่านประธานจากสมาพันธ์ฟุตบอลจากทางทุกทวีปยุโรป UEFA เอเชีย AFC อเมริกา และก็แคริบเบียน คอนคาเคฟ อเมริกาใต้ แคเมรูน แอฟริกา CAF โอเชียเนีย OFC ร่วมด้วยนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลและก็ผู้บริหารจาก 211 ประเทศสมาชิก นักกีฬาฟุตบอลระดับตำนาน และก็บุคคลสำคัญที่มีชื่อเสียง สื่อมวลชนเดินทางเข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ล่าสุดนั้น ดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงได้พบกับทางผู้บริหารจากทางฟีฟ่าและก็ AFC ระหว่างการไปร่วมชมเกมการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์จึงได้มีการสอบถามและก็แสดงความเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งถึงความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพกับการประชุมที่ต้องได้รับความร่วมมือจากทางภาครัฐโดยเฉพาะในหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนื่องจากว่าจะมีบุคคลสำคัญอย่างมากเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยและได้รับการสนับสนุนเรื่องของการเข้าออกประเทศในช่วงงานประชุมรวมถึงกิจกรรมเพื่อจะส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศและก็วัฒนธรรมเพิ่มเติมนะ โดยทางดร.สมยศนะฮะก็ได้รายงานต่อทางการทำหนังสือไปยังนายกรัฐมนตรีให้ทราบเลยว่าได้มอบหมายให้กระทรวงการท่องเที่ยวและก็กีฬาผ่านการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นหน่วยงานประสานความร่วมมือกันระหว่างสมาคมและก็หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องและก็อยู่ในระหว่างการขอเข้าพบเพื่อจะหารือกับนายปานปรี พหินธารานุกร รองนายกรัฐมนตรีและก็นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวเพื่อลงลึกในรายละเอียดต่างๆของการเตรียมความพร้อมต่อไปทั้งนี้จากการวิเคราะห์ของทางสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและก็นิทรรศการองค์กรมหาชนหรือว่าสสปน.พบว่าการประชุมดังกล่าวนั้นมีมูลค่าทางเศรษฐกิจและก็สร้างรายได้ให้แก่ประเทศไทยและก่อให้เกิดผลกระทบเชิงบวกทางเศรษฐกิจกว่า 228 ล้านบาทอาทิเช่นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่เศรษฐกิจในประเทศประมาณ 126 ล้านบาทซึ่งอ้างอิงจากข้อมูลผู้เข้าประชุมและจำนวนวันที่เข้าพักของแขกต่างประเทศได้รับการจากทางฟีฟ่ารวมถึงคนไทยที่เข้าร่วมงานมากกว่า 200 คนและคาดกันว่าจะเกิดการจ้างงานกว่า 160 อัตราสร้างรายได้จากภาษีที่รัฐบาลเรียกเก็บโดยประมาณจากค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการประชุมครั้งนี้ประมาณ 7.79 ล้านบาทฐานี้ยังไม่รวมมูลค่าของการโฆษณาประชาสัมพันธ์และก็รายจ่ายที่ฟีฟ่าคาดการณ์กันว่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยอีกจำนวน 16 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะสำหรับงานประชุมใหญ่ประจำสามัญประจำปีครั้งที่ 74 หรือว่าฟีฟ่าคองเกรสเนี่ยมีกำหนดการจัดขึ้นในวันที่ 17 พฤษภาคม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพมหานคร ประเทศไทยนั่นครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ต้องมีมาตรการที่เข้มงวดค่อนข้างจะตึงๆหน่อยนะฮะ เพราะว่ามามากถึง 3,500 คน งานนี้เศรษฐกิจประเทศต้องบูมอย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่าไทยทำได้ดี และก็มีการพูดต่อกันต่อไปนะฮะ ของหลายๆชาติในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Ichi Style ประจำวันที่ 24 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ